จบลงไปอย่างสวยงามเลยละค่ะคุณผู้ชมสำหรับการประกวดมิสแกรนด์ขวัญใจสงขลานะคะที่งานนี้ค่ะคุณผู้ชมคะทางด้านของสาวงามผู้ครองมงกุฎขวัญใจสงขลาก็ได้แก่สาวนิวหยกสุพรรณิกานะคะมิสแกรนด์ชุมพรนั่นเองที่ในครั้งนี้โอ้โหคุณผู้ชมเรียกได้ว่าเธอเนี่ยครบรสเลยละค่ะคุณผู้ชมคะไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมนะคะรวมถึงการตอบคำถามอะไรใดๆต่างๆเรียกได้ว่าประทับจิตประทับใจนะคะพี่น้องชาวสงขลาเยอะแยะมากมายเลยงานนี้เนี่ยคว้ามงแบบไม่ค้านสายตากรรมการเฉือนชนะมิสแกรนด์ขอนแก่นนะคะอย่างทางด้านของสาวเชอเอมที่คว้ารองชนะเลิศอันดับหนึ่งเนี่ยไปอย่างฉิวเฉียดกันเลยทีเดียวค่ะซึ่งในคำถามรอบ final นั้นนะคะในรอบ5คนสุดท้ายเนี่ยโดยมีเวลาค่ะตอบคำถาม60วินาทีนะคะซึ่งคำถามนี้ก็มีอยู่ว่าสำหรับการเดินทางทางรถจากกรุงเทพมหานครมาจังหวัดสงขลาต้องผ่านเส้นทางถนนพระราม2ซึ่งถือว่าสร้างมานานแล้วกว่า55ปีและนานกว่าการสร้างพีระมิดที่ประเทศอียิปต์ที่ทำให้เกิดการสูญเสียทั้งชีวิตและเส้นทางเศรษฐกิจคุณเนี่ยอยากจะบอกอะไรกับรัฐบาลชุดนี้ให้แก้ไขปัญหาโดยเร็วทันทีค่ะโดยทางด้านของนิวหยกค่ะคุณผู้ชมก็ได้ตอบค่ะว่าแน่นอนค่ะว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยความสูญเสียเนี่ยมันมีมากกว่าการพังทลายของสะพานนั่นก็คือชีวิตของมนุษย์ที่ไม่สามารถเอากลับคืนมาได้สิ่งที่นิวหยกเนี่ยอยากจะถามนะคะแล้วก็อยากจะบอกกับรัฐบาลชุดนี้ทำไมคุณเนี่ยถึงไม่เห็นความสำคัญของชีวิตมนุษย์ประชาชนตาดำๆล่ะคะทุกคนเนี่ยเสียภาษีเท่ากันก็ควรจะได้รับคุณภาพชีวิตที่เท่ากันและโครงสร้างการก่อสร้างนั้นนะคะอาจจะไม่ได้มาจากการผิดพลาดของวิศวกรรมเสมอไปอย่างที่บอกค่ะซึ่งเราเนี่ยไม่สามารถแก้ปัญหาที่ต้นเหตุได้เราก็ลองมาแก้ปัญหาที่ปลายเหตุกันดูว่าหากมีการตรวจสอบการทำงานอย่างเข้มงวดไม่ปล่อยปละละเลยและนำงบประมาณไปทำอย่างอื่นเราคงจะได้สะพานที่แข็งแรงประชาชนปลอดภัยขอบคุณค่ะโอ้คุณผู้ชมค่ะงานนี้นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นคำตอบที่ประทับใจอย่างมากเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมซึ่งล่าสุดนะคะทางด้านของสาวอิงฟ้าวราหะค่ะก็ได้มีการออกมาพูดถึงนิวหยกนะคะหลังจากที่เธอนั้นเนี่ยได้รับตำแหน่งมิสแกรนด์ขวัญใจสงขลาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมซึ่งงานนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างไปชมคลิปนี้กันค่ะ
ทุกคน น้องอ่ะไม่ได้รู้คำถามก่อนด้วยนะ พี่ฟ้าเลยบอกหู5-6 คนสุดท้ายสิตอบคำถามได้ดีมาก6คนเนี่ยคือสามารถตอบคำถามได้ขนาดนั้นอ่ะ พี่ฟ้านั่งอยู่ข้างล่างคือแบบภูมิใจอ่ะแบบอุ้ย ตอบได้ดีหมดเลยเก่งเก่งอะไรเงี้ยสุดท้ายพอมาตอบดีหมดทุกคนเงี้ยก็จะต้องคัดคนที่ตอบดีที่สุดและภาพรวมของคืนนี้ใคร โดดเด่นก็ต้องเป็นนิวยอร์กจริงๆ คือที่หนึ่งของพี่ฟ้ากับของบอส1 ถึง 5ของพี่ฟ้ากับบอสคือตรงกันหมดเลย เรารู้สึกว่า คืนนี้ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอ่ะคือนิวยอร์ก สวยมาก สวยมาก ยิ้มเอ่ยอะไรเอ่ยอะไรเงี้ยเราเลยแบบ คือหน้าน้องตอนเนี้ยทุกอย่างมันดีแล้วมันดีแล้วอย่าไปทำอะไรเพิ่มเด็ดขาดห้ามเติมห้ามฉีดกันระหว่างทางเด็ดขาดเลยอันนี้คือเตือนน้องๆทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้น รักษา แบบนี้ไว้เลยอีก10วันที่เหลืออะไรเงี้ยก็รู้สึกว่านี่อึ้งกับการตอบคำถามคือเราไม่แปลกใจกับเชอเอมมิสแกรนด์ขอนแก่นที่เขาตอบคำถามได้เพราะเขาเป็นคนที่แบบเขาเหมือนคนอ่านหนังสือเยอะอะเวลาเขาพูดเขาจะมีคำนำสารบัญและปิดจบได้ดีคือจะเป็นคนที่พูดแล้วแบบเรารู้สึกว่าคนเนี้ยดูมีความรู้ทำการบ้านมาดี ดูฉลาดอะไรเงี้ยแต่กับ นิวหยกอย่างเงี้ยที่เราเห็นเขาตอบคำถามนี่หันหน้ามามองกับบอสว่าแบบ คือมันเป็นการตอบที่ดูธรรมชาติและตอบแบบ เหมือนประชาชนที่อยากจะพูดจริงๆแบบภาษาที่เข้าใจได้ง่ายอะไรเงี้ยเรารู้สึก คืนนี้ก็ต้องให้นิวหยกจริงๆนะคะแฟนๆนางงามก็ ต้องขออภัยด้วยถ้าหากว่าโพลมันไม่ตรงตามใจลูกสาวแม่ๆคนไหนนะคะแต่ว่า หน้างานมันเป็นแบบนั้นจริงๆนะคะ